คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยจึงได้มีการแสดงความเห็นเนี่ย ในรายการสนธิทอล์กนะ
ค่ะ
แล้วใน TikTok เนี่ยโอ้โหวันนี้ขยายกันเยอะเลยนะ ก้าวไกลท่านได้ประธานเนี่ยประเทศวุ่นวายแน่นอนฮะ
อืม
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอน
ถ้าก้าวไกลได้มีตำแหน่งประธานสภาแล้ว ประเทศไทยวุ่นวายแน่นอนเพราะว่า ก้าวไกลนั้นโดยนายพิธาเองพูด เป็นประจักษ์พยานเลยว่าจะผลักดันการแก้ไขหรือการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งนั่นก็หมายถึงการ เดินทางไปสู่การไม่มีสถาบันกษัตริย์ในที่สุด ทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้ เพราะประธานสภาจะเป็นคนพิจารณาวาระต่างๆที่สสจะยื่นเข้าสภา เมื่อสสยื่นเข้าสภาแล้วนี่ถ้ามีวาระในการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองถ้าเป็นประธานสภาของพรรคก้าวไกลก็จะให้เข้ามาพิจารณา ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าการพิจารณาวาระนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านในที่สุดสสยกมือชนะว่าไม่รับแต่ท่านผู้ชมรู้แบบกว่าจะถึงวันที่ไม่ผ่านเนี่ย ไอ้คนชั่วๆทั้งหลายนี่ก็จะขุดคุย เรื่องราวต่างๆของสถาบันกษัตริย์ ซึ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จริง เอามาโจมตีมากล่าวหา นี่คือเวทีที่เปิดแล้วไม่มีใครทำอะไรมันได้ เพราะมันเป็นสสมันย่อมได้รับการคุ้มความคุ้มครอง อันตรายไหมท่านผู้ชม และนี่คือเป้าจริงๆของก้าวไกล เป้าอันนี้เนี่ยคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่นำหน้าเอาเป้านี้เข้ามาก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนอยู่เบื้องหลังก็คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลช่อ พรรณิกาวานิช และที่น่าเสียใจมากๆสำหรับพรรคเพื่อไทย มีคนพรรคเพื่อไทยบางคนซ้ายจัด แอบแฝงอยู่
นี่คือที่คุณสนธิเนี่ยวิเคราะห์นะฮะก็ชัดเจนนะทีนี้เลือกประธานสภาใครจะได้เป็นประธานสภา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเลือกนายกขั้วการเมืองไหนกันแน่จะได้เป็นรัฐบาล มันจึงเป็นช่วง เจ็ดวันอันตราย เจ็ดวันกำหนดอนาคตของประเทศไทยน่าสนใจมาก
ค่ะ
นะ แล้วก็จะไปติดตามขั้วของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะฝากเรื่องหนึ่ง ประธานคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครโดยเฉพาะถ้าเป็นก้าวไกลนะ จำข่าวนี้ได้ไหมฮะ นี่ไทยรัฐรายงานเมื่อ สิบสาม มกรา ต้นปีที่ผ่านมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สสร้องชวนสอบคณะกรรมการจัดหาอาหารสภา ก้าวไกลปัดไม่เกี่ยวข้องการประมูล
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมีการไปร้องนะโดยคุณวัชระเพชรทองเนี่ยทำหนังสือขอให้มีการตรวจสอบการคัดเลือกผู้ประกอบการในการจัดอาหารและเครื่องดื่มให้กับสสด้วย หนังสือลงวันที่ พฤศจิกายนปีหกห้า
วันที่ เจ็ด ค่ะ
เนี่ยคุณวัชระเพชรทองนี่เคยร้องไปก่อนหน้านั้น นะซึ่งเนื้อหานะดูหน้าแรก เนื้อหาเนี่ยมีการบรรยายด้วยกระบวนการคัดเลือกมีนักการเมืองผู้มีอำนาจในสภาโทรศัพท์ข่มขู่ นะแล้วมีข่าวว่ามีการให้เงิน หมื่นหนึ่ง กับสส ตัวแทนพรรคการเมืองเพื่อประเมินแบบสอบถามอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันมีเรื่องราวแบบนี้อยู่นะ เนี่ยคุณวัชระเพชรทองเจ้าของหนังสือนะฮะ แล้วงบของสภาเนี่ยงบอาหารเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณเก้าสิบล้านบาท นะเก้าสิบล้านบาท
อืม
อาหารของสภาเนี่ยนะ อาหารอาหารว่างเช้าหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
ค่ะ
นะค่าเครื่องดื่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าเครื่องดื่มห้าสิบบาทรวมสองร้อยบาทอาหารกลางวันสามร้อยห้าสิบบาทเครื่องดื่ม ห้าสิบบาทรวมสี่ร้อยบาทอาหารเย็นอีกรวมสี่ร้อยบาทรวมแต่ละวันเนี่ยนะวันหนึ่งเนี่ยพันบาท
ต่อคน
นะเพราะฉะนั้น งบทั้งปีเนี่ยประมาณเก้าสิบล้านบาท นะอันนี้เป็นกราฟิกที่ เนชั่นเนี่ยนำเสนอก่อนหน้านี้
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นเรื่องน่าสนใจ ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นว่า บริษัทคนใกล้ชิดของสส บางคนเนี่ยเข้าไปหาผลประโยชน์จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดพรรคก้าวไกลเป็นประธานสภาเนี่ยอย่าลืมตรวจสอบเรื่องแบบนี้ด้วย เพราะเรื่องเดิมเนี่ยมันมีอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฝากไว้ เพราะว่าบริษัทที่ตกเป็นที่ครหา ปีที่แล้วเนี่ย ก็อยู่ขั้วที่กำลังลุ้นจะได้เป็นประธานสภานี่แหละ
ค่ะ
นะ